ท่านผู้หญิงอรอนงค์ในชุดไทยสีชมพูหวานสวย ในหลวงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ ผู้แทนพระองค์ไปในพิธีสมโภชวัดใหญ่ชัยมงคล เมื่อเวลา เก้านาฬิกาห้านาที วันที่ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้า โปรดกระหม่อม ให้พลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีสมโภชและห่มผ้าองค์พระนอน ณ วัดใหญ่ชัยมงคล อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ เมื่อพลตรีหญิง ท่านผู้หญิงอรอนงค์ ปิยนาถวชิรพัฒน์ ผู้แทนพระองค์เดินทางถึงวัดใหญ่ชัยมง